สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Penklang Channel นะครับ ดีเจภูมิถูกตัดสินจำคุก 2 ปีรอลงอาญา คดีล่าสัตว์ในเขตอุทยาน หลังจากที่ดีเจภูมิหรือภูมิใจตั้งสง่าไปจับปลาในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร โดยไม่ได้รับอนุญาตจนถูกตั้ง 5 ข้อหา เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ดีเจภูมิได้อัดคลิปวิดีโอลงในช่องดีเจภูมิ ตัดสินแล้วคดีล่าสัตว์ในเขตอุทยาน แล้วแต่พี่ EP 8 เป็นคลิปวิดีโอที่ดีเจภูมิและเพื่อนเดินทางไปที่จังหวัดชุมพร เพื่อรับฟังคำตัดสินคดีในวันที่ 10 มีนาคม 2563 เบื้องต้นมีคำตัดสินว่าดีเจภูมิและเพื่อนอีก 6 คนในคดี ถูกตัดสินในโทษสูงสุดของคดีนี้คือ จำคุกคนละ 4 ปี ปรับคนละ 40,000 บาท แต่ดีเจภูมิและเพื่อนยอมรับผิดทั้งหมดจึงได้ลดโทษกึ่งหนึ่ง เป็นการจำคุก 2 ปีและปรับ 20,000 บาท แต่ศาลพิพากษาให้ดีเจภูมิและเพื่อนอีก 6 คนรอลงอาญา 2 ปี ซึ่งในระหว่างที่รอลงอาญานั้น ในปีแรกดีเจภูมิและเพื่อนต้องรายงานตัวทุกๆ 2 เดือน และต้องบำเพ็ญประโยชน์ 36 ชั่วโมง ซึ่งดีเจภูมิและเพื่อนอีกคนได้เสียค่าปรับไปทั้งหมด 120,000 บาท และต้องถ่ายทำคลิปอีก 2 คลิป เพื่อเป็นการโปรโมทเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติอีกด้วย หลังจากนั้นดีเจภูมิได้เผยต่อว่า รายการที่ผ่านมานั้นจะเห็นได้ว่าเรารักทะเลไทยและธรรมชาติ แต่แอบเสียดายที่ศาลมองว่าพวกตนทำไปเพื่อทำลายธรรมชาติและผลประโยชน์ส่วนตัว และตนจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติอย่างเต็มที่ แต่หลังจากนี้พวกคลิปตกปลาหรือวิถีชีวิตชาวบ้านอาจจะลดลง เพราะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย กลัวจะเกิดเรื่องแบบนี้อีก และจะต้องติดคุกจริงๆ ก่อนแนะนำคนอื่นๆเพิ่มว่า ก่อนที่จะออกไปถ่ายทำธรรมชาติ ต้องทำการบ้านและพยายามศึกษากฎหมายให้ดีก่อนอีกด้วย